สวัสดีครับวันนี้ก็ พบกับผมอภิชาญนะครับ Channel เก้าเก้านะครับวันนี้ก็มา สังเวชนีสถานตำบลประสูตินะครับตรัสรู้ปรินิพพาน ที่ เวฬุวันวิหารนะครับ นี่ก็เป็นพระธาตุนาดูนนะครับ ที่รู้จักกันนะครับเป็น มรดกโลกนะครับ ก็ขอขอบคุณครับทุกท่าน <laughs> บักแดง บักแดงดำอย่าพึ่งอย่าพึ่งบักแดงดำบักแดงดำอย่าพึ่งพ่อจะถ่ายรูปกัน พึ่งมา แดงดำเลย อันนี้ก็เป็น ก็จะกำลัง เขากำลังก็เรียกว่า ปฏิรูปใหม่เนาะ มีคลองใหญ่ สถานที่ นี่ก็เป็นสุนัขยอดเยี่ยมก็ จำได้นะครับระฆัง นี่ก็เป็น ระฆัง ระฆังนี่ครับคนเรามาก็ต้องมาตีนะ ตีระฆัง นี่ก็เป็น เอ่อ วันเป็นขาดพุทธพัสสุ นี่ก็จะเป็น สายมุเตลูทำบูชาประจำเกิด ก็จะมี น้ำวิ่งบนนะ เป็นน้ำวิ่ง นี่ก็พระอาจารย์นะครับ นี่ก็เรียกว่าพุทธบาทนะครับ เรียกว่าพระประธาน จะมีพญานาคนะครับนั่ง นี่ก็จะเป็นพระโบราณนะครับ ประดิษฐานประมาณ เป็นพระแกะสลักนะครับ ช่วงนี้ก็คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่เขาเรียกว่า ลีกธาตุเนาะ ก็จะมี มา นี่เขาเรียกโพเงินโพทอง
อามเดินไปก่อนนะเขาจะถ่ายรูป เขาเขาจะบ้าถ่ายอย่างนี้แหละอาม
ก็จะมี พระ จะมี พระประธานเนาะ ที่มาก่อน เป็นพระแก้วมรกต นี่ก็เป็น พระ พุทธชินราช พุทธชินราช นี่ก็เป็นพระวันเกิด ที่ก็เป็น พระธาตุนาดูนกำลัง บูรณะใหม่ ก็จะ นี่ก็เป็น บริเวณหลวงปู่ทันใจเนาะ แห่งพระธาตุนาดูนนะ ก็จะมี นักเรียนนักศึกษา มาเล่นสวนหย่อมเนาะ มีวัดนี้ที่มีคลองเยอะที่สุดเนาะ มีคลองมีกอง ก็จะเป็นนักศึกเรียนนักศึกษา เลิกเรียนมาก็มานั่งชมวิว นี่ก็จะมีระฆัง นี่ก็เป็นคลองเป็นกองนะ มันมีเยอะเลยคลองกองแถวนี้ นี่ก็จะเป็นหลวงปู่ทันใจนะ มาวัวควาย ไอ้อ้วน